สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำซอสผักโขมกันอีกนะคะ อร่อยจนต้องทำซ้ำเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ทำสูตรที่สอง ส่วนผสมจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ หลังจากที่เราทำซอสผักโขมไปก่อนหน้านี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ทานหมดแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอีก แต่ว่าปรับปรุงสูตรนิดหน่อยนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือผักโขมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ในกล่องนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัม เราก็จะใช้ไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมีผักชีนะคะ ในรอบนี้ก็จะใช้ประมาณ หนึ่ง กรัมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมอีก สอง ต้นนะคะ สำหรับผักโขม หนึ่งร้อย กรัมนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกะเอาได้เลยนะคะ คือ คือไม่ต้องเป๊ะนะคะ คือสามารถเพิ่มหรือว่าลดอย่างใดอย่างหนึ่งลงได้ อันนี้คือต้นหอมนะคะ วันนี้เราใช้ สอง ต้น แล้วก็จะมีกระเทียมอีก สี่ห้ากลีบนะคะ หอมแดงอีกหัวเล็กๆนะคะ หนึ่งหัว เออไม่ใช่หอมหัวใหญ่นะคะ หนึ่งหัว เป็นหัวย่อมๆนะคะ อันนี้คือผักชีนะคะ ใช้หนึ่งกรัมเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกครึ่งถ้วยนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันอะโวคาโดครึ่งถ้วย หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมัน เอ่อ ออลิฟออยล์ก็ได้นะคะ ครึ่งถ้วย แล้วก็ใส่น้ำอุ่นอีกครึ่งถ้วย คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะ น้ำซอสอันนี้นะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วมันยังได้ประโยชน์ด้วยนะคะ อันนี้คือ New Nutrition Yeast นะคะ สามช้อนโต๊ะ บีบมะนาวลงไปครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ใส่ซีรัปลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เราใส่แอปเปิลไซเดอร์ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็ปั่นผสมให้เข้ากันดีจนเนื้อเนียนดีนะคะ สีสันคือแบบว่าสวยมากๆ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยสำหรับซอสผักโขมหรือว่าน้ำสลัดผักโขมนะคะ เพื่อนๆใส่โหลเก็บไว้แบบนี้หรือว่าจะใส่เป็นขวดบีบก็ใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วเราวันนี้เราจะทานกับสลัดนะคะ ก็จะมีแตงกวา มีผักกาดแก้ว แล้วก็จะมีถั่วงอกที่เราเพาะเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดผักโขมลงไป คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รับประทาน สำหรับน้ำซอสอันนี้นะคะ ก็คือคลีนแล้วก็ไม่เลี่ยนเลยนะคะ อร่อยแล้วก็รสชาติดี คือพอทานแล้วรู้สึกว่าในขณะที่เรารับประทานมันก็รู้สึกอร่อย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าติดใจเลยนะคะ อยากจะทำรับประทานอีก เนื่องจากว่าเขามีประโยชน์ด้วยเนาะ ผักโขมมีประโยชน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อยากให้ลองทำสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปใส่ ยำต่างๆนะคะ เมื่อวันก่อนเราทำเป็นยำขนมจีนนะคะ ใส่น้ำซอสอันนี้นะคะ โอ้โห อร่อยมากๆเลย วันหลังก็จะมาแชร์สูตรอีกเช่นเคยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วก็เป็นไอเดียในการทำซอสสลัดแบบคลีนได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ